อ้าวมาอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างครับวันนี้ครม.เขาสัญจรครับไปที่จังหวัดระนองนะฮะจริงๆเมื่อวานก็มีกิจกรรมครับแต่ว่าไปดูช่วงค่ำสักนิดหนึ่งเพราะเมื่อวานนี้ฮะครม.ย่อยๆเราใช้คำนี้ก็ได้ฮะ <laughs> คุณเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังครับรวมทั้งทางด้านของเหล่าบรรดารัฐมนตรีหลายท่านเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะไปนี่เลยไปโชว์การปรุงน้ำเต้าหู้แจกให้ชาวบ้านและที่สำคัญนะชาวบ้านก็ตะโกนถามเลยนายกนายกเมื่อไหร่จะได้อย่างเงินดิจิตอล 10,000 บาทอ่ะลองไปชมช่วงนี้ก่อนครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะลีลาได้ไหมฮะท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยครับเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาทวีสินนะฮะไปพร้อมกับครม.หรืออยากจะเรียกว่าครม.ย่อยเลยก็ได้นะฮะไปที่ร้านน้ำเต้าหู้ซอย2ครับซึ่งเป็นร้านชื่อดังของจังหวัดระนองก็ลองปรุงน้ำเต้าหู้ด้วยตัวเองก่อนจะแจกให้กับสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนได้ลองชิมอย่างอารมณ์ดีเห็นว่าจริงๆแล้วพอหลังจากกลับจากที่ร้านท่านนายกก็โพสต์ผ่าน X หรือ Twitter ครับบอกว่าผมสั่งเต้าทึงร้อนใส่ทุกอย่างขอเว้นแห้วอย่างเดียวครับแม่สงสัยถือนะฮะกลัวเรื่องแห้วนะฮะนอกจากนี้ท่านนายกสั่งอะไรบ้างก็อย่างที่บอกไปฮะมาพร้อมกับครม.ชุดย่อยเลยมีทั้งปลาท่องโกนมข้นหวานขนมปังสังขยาใบเตยแล้วก็เต้าหวยน้ำขิงมาทานกับเหล่าบรรดาคณะรัฐมนตรีกันอย่างสบายๆเป็นกันเอง
พูดแล้วนะจริงๆกินเช้าๆก็ได้นะเมนูเนี้ย
แต่นี่เขาไปทานช่วงกลางคืนนะคุณนุ่นนะและก่อนเดินทางกลับก็มีประชาชนตะโกนถามท่านนายกเลยบอกว่านายกนายกเมื่อไหร่จะได้อย่างเงินดิจิตอล
<laughs> ค่ะ
10,000 บาทนายกรัฐมนตรีส่งยิ้มฮะก่อนจะยกนิ้วโป้งให้นะฮะก็
เยี่ยมหรืองอนฮะ
ไม่รู้ฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะเพราะตอนนี้นะฮะกองเชียร์กับกองแช่งกองแช่งก็บอกว่ามันจบแล้ว
ดิฉันว่าพอๆกันนะ
ไม่มีแจกแล้วไม่ได้แจกแล้วไม่ต้องบอกชื่อแล้วกันฮะว่าเพราะบางคนนะเอาพูดง่ายๆฝั่งตรงข้ามรัฐบาลทั้งนั้นฮะหรือบางคนก็อยู่พรรครัฐบาลฮะ